เดี๋ยวคลิปนี้พามาอัปเดตสินค้าที่เพิ่งเข้ามาในเดือนธันวาคมนี้นะครับ เป็นของที่กำลังรอส่งให้กับลูกค้าที่ pre-order ไว้นะครับ ก็ไฮไลท์ของเราจะเป็นเจ้าตัว 2 คู่หน้านี้นะครับ ก็คือ 993 ที่ทำร่วมกันกับ KITH นะครับ โดยที่เขาจะมากับเชือก 2 แบบนะครับ ที่แถมมาให้ ส่วนเชือกติดตัวมาจะเป็นสีขาวนะครับสำหรับ 993 ที่เป็นสีขาว ส่วน 993 ที่เป็นสีดำนะครับ เชือกติดตัวจะเป็นลายจุด สีน้ำเงินลายจุด แล้วก็เชือกแถมมาอีก 2 ชุดนะครับ ก็คู่หน้านี้ก็เป็นของที่เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อเดือนพฤศจิกายนเดือนที่ผ่านมานี้เลยครับ สดๆร้อนๆ ของก็หาค่อนข้างยากครับ ตัวนี้ผมได้มาจากสต็อกจากทางเกาหลีนะครับ ก็คือเป็นป้าย tag เกาหลีเลยครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ 329 วอน ตีเป็นเงินไทยประมาณ 7,000 กว่าบาทครับ แต่ว่าราคา resale ก็คือพุ่งไปเป็นหมื่นนะครับ ส่วนเจ้าตัวต่อมานะครับเป็น 1906L นะครับ เป็นสี metallic silver นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อเดือน 5 ของปี 2025 นี้นะฮะ ก็เป็นทรงโลเฟอร์ครับ แล้วก็ต่อมาเป็น 993 ตัวปกติครับ เป็นสี navy ก็คือสีกรม ตัวนี้ไม่ใช่ตัวพิเศษนะ ก็คือเป็นตัวปกติตัวธรรมดาเลย ตัวต่อมาเป็น 990 V6 นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ลูกค้าสั่งกันมาเยอะพอสมควรสำหรับเจ้าตัว V6 เพราะว่าเขาพื้นของเขาครับเปลี่ยนเป็น fuel cell แล้วก็คือจะค่อนข้างนุ่มเด้งครับ ก็คือใส่สบาย เป็น Made in USA รุ่นหนึ่งครับที่ใส่สบายมากๆครับของเจ้าตัว 990 ต่อมาเป็น 993 ครับ เป็นสี gray ปกติเหมือนกันครับ แล้วก็ต่อมาเป็น20 CL ครับ ก็คู่นี้ก็ผู้หญิงหลาย ๆ ท่านก็น่าจะชอบกันครับ แนะนำสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ ถ้าสั่งก็คือบวกสัก 0.5 ครับ เพราะว่าด้วยหน้าเท้า toe box ของเขาจะค่อนข้างบีบนิดนึงฮะ ก็มากับเชือกไขว้กันแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเขาเป็นลูกเล่นของเขาครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสินค้าที่กำลังรอส่งนะครับ ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สงสัยว่าไปสั่งกับทางช็อปไทยดีกว่าไหมคือผมเรียนแจ้งอย่างนี้ครับ ทาง Made in USA เนี่ยครับทางช็อปไทยจะไม่ได้มีทุกสีทุกคู่นะครับ ก็คือส่วนใหญ่เขาจะเอามาแต่ตัวที่เป็น base หลักๆ ก็คือจะมี99 990 V4 V5 V6 แล้วก็ ตัว992 993 แต่ผมแจ้งอย่างนี้นะครับ ผมไปช็อปบ่อยก็คือของจะไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ของจะหมด แล้วก็ไซส์ที่เป็นไซส์หลักๆไซส์หลักๆอะครับที่เป็นไซส์ 9 US 10 US เนี่ยครับของจะไม่มีเลยครับ ส่วนมากจะไปเป็นไซส์เล็กๆนะครับ ที่ยังพอมีเหลือ ก็คือทางช็อปไทยนะครับเขาไม่ได้มี เหมือนกับทางต่างประเทศนะครับ ที่เขาจะขายกันทั่วไปก็คือหาค่อนข้างยากครับสำหรับเจ้าตัว Made in USA ก็คือสั่งกับทางผมเนี่ยรับประกันว่าของแท้แน่นอน แล้วก็ ราคาจะถูกกว่าช็อปไทยด้วย อย่างยกตัวอย่างอย่างเจ้าตัว 992 นะครับช็อปไทยจะขายอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ สั่งกับทางผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 8,500 ถึง 9,000 นะครับ แล้วแต่ไซส์แล้วก็แล้วแต่สีด้วยครับ ลองทักมาสอบถามก่อนได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ยังไงก็ฝากร้าน NBalance Vault ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อรองเท้านะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ที่ Facebook หรือ IG ที่ขึ้นตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ